เจ๊เดี๋ยวฉันไลฟ์แล้วตัวจะน้อง อยากเห็นพี่ไปหาลุงโทนี่จังเลยจริงๆก็ไปมาแล้วแหละ แต่ว่าถ้าจะไปอีกมันก็ต้อง คิดก่อน อืมเรียนตัวละคือสปาจีซัส พี่ทั้งสองคนน่ะที่ที่พบมากเลยค่ะ ยังไงอ่ะ หนูเคยเห็นพี่ไปหาลุงโทนี่ค่ะ เคยเหรอ เคยเห็นเหรอ อืมใช่คนที่ใช่คนที่มาขอถ่ายรูปที่ร้านโทนี่ไหม โอ้เจ๋ เดี๋ยวมาเขียนไม่เปียก็แซ่พี่ให้ก็เนี่ย พูดน่ารักดีนะขอบคุณค่ะน่ารักจังขอบคุณนะคะ ช่วงนี้ฉันก็จะน่าเสียวนั่นแหละ ว่าอยู่เพชรบูรณ์เหรอคะเห็นถ่ายกับผาซ่อนแก้วใช่ค่ะอยู่เพชรบูรณ์นะคะ แม่พี่ไม่อยู่เหรอไม่อยู่ไปนอนไปนอนไร่แล้ว มาแล้วสวัสดีค่ะวันนี้มาไลฟ์ในในนี้ครั้งแรก มาไลฟ์ในยูครั้งแรก สวัสดีค่ะสวยผมมาตัวเล็กเมียทองอยู่ พี่น้ำน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณครับ พี่แก้มปอง อะไรอ่ะ ชอบใช่นะจริงเหรอ แม่พี่ไม่อยู่ค่ะไม่อยู่ ไม่อยู่นะคะ สวัสดีค่ะสวยขอบคุณนะคะ ชื่ออะไรชื่อพานะคะ น่ารักมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้หน้าก็จะโทรมๆนะคะเพราะว่า มันใช้ชีวิตมาทั้งวันแล้วอ่ะ ใช้ชีวิตมาทั้งวันแล้ว ปกติไลฟ์ใน ในไหนเหรอคะ ปกติก็ไลฟ์ในเพจนี่แหละอืมแต่จะไปช่องทางอื่นก็มีบ้าง แต่ส่วนมากจะไลฟ์ในเพจเนาะ พี่ใช่เด็กดอยที่อยู่บนดอยไหมคะก็ถือว่าอยู่บนดอยอืม พี่สวยขอบคุณค่ะ พี่อายุเท่าไหร่คะยี่สิบสี่แล้ว เสียงเบามาก ใช่เหรอ พี่คะ พี่ไปหารองเท้านี้แล้วก็ถ่ายให้หนูดู หนูดูทุกที่เลยได้ไหม อ้อนบ้านลุงโทนี่เลยค่ะ หนูชอบ หนูอยาก หนูอยากโทรหาลุงโทนี่ เปิดขายละ อืม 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 ยังไม่มีแฟนนะคะ ขอดูน้องสาวพี่หน่อยค่ะ น้องสาวไม่อยู่แล้วนะ น้องสาวไปโรงเรียนแล้ว น้องไปโรงเรียนประจำนะคะ ไม่ได้อยู่ด้วยแล้วตอนนี้ พี่สวยขอบคุณค่ะ ยังไม่มีแฟนนะคะ เห็นคนอยู่ข้างหลังด้วย เธอสายตาไม่ดีแล้วนะ ตอนนั้นแหละ ตอนนั้นพี่ขอ ตัวหนังสือมันเล็กอ่ะ เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า น่ารักจังเลย เก่งมากด้วย ขอบคุณค่ะ พี่กินข้าวหรือยัง ยังไม่กินนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วแหละ จีบได้ จีบได้ไหมครับ จีบได้ค่ะ รักอ่ะ ขอบคุณค่ะ พี่หนุ่มก็ใส่แว่นอยู่นะ แล้วก็หนูก็เห็นคน ที่เป็นเงาตะคุ่ม จริงเหรอ เดี๋ยวก็ไปกินแล้ว ว้าว น่ารักขอบคุณค่ะ พี่สวยจัง จริงเหรอ สภาพนี้นะ เธอนานๆที่ฉันจะมาสภาพนี้บ้างเนาะ ช่วงนี้หน้าฉันก็ค่อนจะเจอปัญหาหนักหน่อย เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณค่ะ พี่ร้องเพลงเราจะทำตามสัญญาหน่อย มันจะผิดลิขสิทธิ์ไหมอ่ะ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินจะงดงามจะคืนกลับมา แค่นี้พอ ค่ะพี่หนูเห็นจริงๆค่ะ ฉันเริ่มกลัวแล้วนะ ทำไมพี่ไม่นอนคะดึกแล้วเดี๋ยวก็นอนแล้ว สวัสดีค่ะสู้ๆนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอืม โอ้เราเราก็ในฉันเราก็เจ๊อยู่ สวัสดีค่ะสอนเต้นหน่อยตอนนี้ หรอ เอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะ น่ารักจังเลยค่ะขอบคุณนะคะพี่ชื่ออะไรชื่อพานะ พี่สวยมากน่ารักด้วยขอบคุณครับ อยากเจอพี่ตัวจริงๆเลยหนูให้ หนูให้อยู่ให้ของเราเองอ่ะ เออฉันงงแล้วอ่ะ หนูตั้งอะไรนะค่อยๆพิมพ์เนาะ พี่ร้องเพลงเพราะมากเลยขอบคุณครับ พี่ดูสวยขึ้นมากเลยจริงเหรอ จะจะลอยแล้วนะ พี่คะพี่หนูอยากให้พี่ร้องเพลงจังเลยเพลงอะไรก็ได้แต่แต่เดียวเหรอ มันไม่ใช่เพลงอ่ะ แต่แต่เดียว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  แต่เดียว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  เสียงพี่น่ารักจังจริงเหรอ พี่อายุเท่าไหร่อายุยี่สิบสี่แล้วจริงๆอายุก็ไม่เด็กแล้วแหละ เราอยากให้ใส่ชุดสวยๆจังเลยค่ะ ชุดสวยๆก็ใส่บ้าง ยี่สิบสี่จริงๆหรอครับจริงค่ะ น่ารักขอบคุณนะคะ เสียงฉันไม่ไหวแล้วนะ เสียงฉันไม่ไหวแล้ว หน้าเด็กมากจริงหรอ พี่คะหนูเพิ่งเข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่เป็นไรค่ะแต่ว่าอยู่นานๆนะ <coughs> ช่วงนี้ทำงานหนักนะก็จะโทรมๆหน่อยนะคะทุกคน ติดตามแล้วค่ะ ขอบคุณครับ ยังไม่นอนนะ พูดไม่ออก เสียงมันเริ่มแหบแล้วอ่ะ ช่วงนี้ฝนตกอากาศหนาวด้วยนะ ในนี้มันตัวหนังสือเล็กมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเพิ่มได้ไหม ใส่เสื้อสีชมพูเหมือนกันเลย จริงเหรอ ที่บ้านหนูก็ฝนตกค่ะใช่ไหมช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีหลายพื้นที่อยู่นะที่เจอพายุ จริงๆอ่ะตกบ้างก็ดีแต่ไม่ใช่ว่าตกจนน้ำท่วมเลยอ่ะ น่ารักจังขอบคุณค่ะพี่อยู่จังหวัดอะไรเพชรบูรณ์นะ พี่ง่วงนอนหรือว่าพี่จะขายไลฟ์สดแล้วคะถามเฉยๆขายไลฟ์สดได้ด้วยเหรอ หืม จะมาตัวหนังสือไม่ใช่ เหมือนพี่เต้นในต่อแล้วมีคนเอาไปเต้นตามเลยใช่ไหม คนเต้นตามก็มีบ้างนะ อยากเจอตัวจริง หวังว่าจะได้เจอกันนะคะ ทำไมเป็นอย่างนี้เออทุกคนต้องยอมรับความจริงนะคะ นี่ก็ยอมรับความจริงอยู่ว่าเป็นแบบนี้ น่ารักมากค่ะขอบคุณนะคะ อันนี้คือกล้องสดนะคะทุกคน no filter no หน้าเนียนนะคะ อ้วนขึ้นนะครับ ใช่หรอฉันว่าฉันก็ไม่ได้อ้วนนะ พี่มีช่อง ไอ จี ไหมคะไม่มีนะ ไม่มีไม่มี ไอ จี เด็กเลยไม่รู้นะ
แฟนเพลงคนที่
พี่อยู่จังหวัดอะไรอยู่เพชรบูรณ์นะ ตัวอะไรก็จีสิบเก้า